Hello โมชิโมชค่ะ กลับมาต่อกับรายการ PasaYeepoonGaakGaak นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าขอขอบคุณพี่ลูกกอล์ฟมากๆ เพราะด้วยบุญญาบารมีของพี่ลูกกอล์ฟนั้นทำให้ตอนนี้เนี่ย PasaYeepoonGaakGaak ของเรา มี follower มากกว่า สิบ คนแล้ว เฮ้ ดีใจ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ follower กัน ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่ง unfollow นะ ก็ติดตามกันไปยาวๆ มาเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นกันก่อน อีกอย่างหนึ่งพี่ลูกกอล์ฟได้บอกไว้ว่า เอ่อก็ควรที่จะเขียนภาษาคาราโอเกะกำกับไว้สำหรับคนที่ไม่เคยเรียนหรือไม่เคยอ่านไม่เคยเห็นภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเลย ก็จะได้เป็นประโยชน์กับพวกเขาด้วย โอเคค่ะ ก็จะพยายามเขียน เอ่อภาษาคาราโอเกะ กำกับไว้ด้วยเพื่อทุกๆคนนะคะ เพราะเราจะมีกลุ่ม target ที่เพิ่มมากขึ้นก็คือกลุ่ม target ที่ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเลย เรียนภาษาญี่ปุ่นมาบ้าง แล้วก็ expert พวกที่ expert นะคะ กรุณาเออดูแล้วคอมเมนต์ติชมก้อยไว้นะคะ แล้วก้อยก็จะกลับไปพัฒนาค่ะ แล้วจะบอกว่าเพิ่งมาใช้ Socialcam ใช่ไหม ก็เลยผ่านวันวาเลนไทน์มาโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เลยใน PasaYeepoonGaakGaak เพราะฉะนั้นวันนี้จะทำควันหลงเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ Day วันวาเลนไทน์ Day นะคะ วันวาเลนไทน์ Day คนญี่ปุ่นจะไม่อ่านว่าวาเลนไทน์ Day คนญี่ปุ่นจะอ่านว่า บาเลนไทน์เดย์ บาเลนไทน์เดย์ เขาไม่มีตัว V เขาก็เป็นบาเลนไทน์เดย์ โอเค ซึ่งคำศัพท์ที่จะสอนวันนี้นะคะ เริ่มจากคำว่าแฟนหนุ่มนะ แฟนหนุ่มและแฟนสาว แฟนหนุ่มภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าคาเดชิ คาเดชิ นะคะ แฟนสาวใช้คำว่าคาโนโจะ คาโนโจะ นะคะ จะบอกก่อนสำหรับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาแล้วจะรู้ว่าภาษาญี่ปุ่นจะมีโรมันจิด้วย ซึ่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้ไม่ใช่โรมันจินะ ก็จะบอกว่ามันไม่ใช่โรมันจิ มันคือภาษาคาราโอเกะที่กูเขียนเอง เพื่อให้คนที่ไม่เคยเรียนอ่านออกเสียงตามกันได้นะคะ ไม่ใช่โรมันจินะ อย่างงอย่างง มันคือภาษาคาราโอเกะที่ก้อยคิดขึ้นเองเพื่อให้ออกเสียงตามได้ง่าย โอเค คนญี่ปุ่นจะใช้คำว่าคาเดชิแทนแฟนหนุ่ม และคาโนโจะแทนแฟนสาว คาเดชิฉันอย่างนั้น คาเดชิฉันรวย ฉันหล่อ คาเดชิฉันเรียนต่างประเทศ คาโนโจะฉันสวย เอ็ก เซ็กซี่ อะไรแบบนี้เป็นต้น อันต่อไปที่จะสอนกันก็คือคำว่าโสด โสดจ้า ฉันโสด โสดจ้า ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า 独身อ่านตามกันนะคะ 独身แปลว่าโสด เออถ้าสมมติว่ามีคนถามคุณว่า คนญี่ปุ่นถามว่า มีแฟนหรือยังคะ โสด ใช้คำว่า 独身เป็นประเด็นอีกว่าถ้าคนญี่ปุ่นถามว่ามีแฟนหรือยังคะ แล้วเขาจะถามว่าอะไรเหรอคำว่ามีแฟนหรือยังคะ เออ มันจะยาวนิดนึง แต่ทุกคนเราจะไปด้วยกัน เราจะตั้งใจไปด้วยกันあなたは恋人がいますかนะคะ แปลว่า คุณ มี แฟน ยากมากนะที่เราต้องเขียน <laughs> เราเขียนกำกับ恋人がいますかโอเค แปลว่า คุณมีแฟนหรือยังคะ สำหรับคนที่ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อน ก็จะบอกว่ามันยาว แต่ก็เชื่อว่าคนไทยเนี่ยสามารถออกเสียงได้ทุกภาษาในโลกใบนี้ เอาจริงเอาจริงเรามีตั้ง สี่สิบสี่ พยัญชนะนะ มีกว่า ยี่สิบ กว่าสระ เราจะอาจออกเสียงได้ เพราะฉะนั้นฮึบ เราไปด้วยกัน โอเค あなたは恋人がいますか恋人หมายถึงคนรักนะคะ あなたคุณ คุณมีแฟนหรือยังคะ ถ้าถามว่าคุณมีแฟนหรือยังคะ ถ้าคุณจะตอบว่าคุณมี คุณจะตอบคำว่า ง่ายๆเลย ให้ ถ้าบอกว่าไม่มี いいえいいえไม่มี ให้มี いいえไม่มี อารมณ์ภาษาญี่ปุ่นก็คือ yes กับ no นั่นเองนะคะ เมื่อกี้สอนไปแล้ว 独身ถ้าบอกว่าไม่มีจ้ะฉันโสด いいえ独身ง่ายๆแค่นั้นจบเลย โอเค いいえ独身ฉันโสด อีกรอบนะคะあなたは恋人がいますかคุณมีแฟนหรือยัง มีว่าはいไม่มีว่าいいえโสดว่าไง独身โอเคค่ะ โอเคไปต่อ เออ จะนำเสนอคำศัพท์หนึ่งคำศัพท์สำหรับคนที่ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่น ฮึบเราไปกันด้วยกันอีกรอบนะคะ เพราะจะยาวนิดนึง แต่อันนี้อยากจะนำเสนอมาก เพราะเก๋ up skill ขออนุญาตเขียนคันจินิดหน่อยนะคะいるしいないと言えばいないしขออนุญาตไม่เขียนภาษาคาราโอเกะนะคะ แอปยาว ถ้ามีคนถามว่าคุณมีแฟนหรือยัง เราอยากจะ up skill เราจะไม่แบบ เราจะไม่มาพูดว่าเรามีหรือเราจะไม่มี เราจะไม่ชัดเจน เราจะคลุมเครือ เราก็จะใช้คำว่าいると言えばいるしいないと言えばいないしแปลว่า ถ้าจะให้พูดว่ามี ฉันก็มีอะนะ แต่ถ้าจะให้พูดว่าไม่มี ฉันก็ไม่มีจ้า อารมณ์แรดปะกักอารมณ์แบบนั้น อีกรอบนะคะいると言えばいるしいないと言えばいないしสำหรับคนที่อยากได้ไวยากรณ์นี้ leave comment ไว้ แล้วก็ก็จะมาตอบให้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็จะไม่อธิบายในคลิปนี้นะ เพราะว่าสโลแกนของเราภาษาญี่ปุ่นกากาคลิปไม่ยาว ถ้าคลิปยาวเธอจะ forward คนที่ไม่ทันกด pause แล้วไปดูใหม่ได้หลาย ๆ รอบเราไม่ว่ากัน โอเคไหมโอเคนะいると言えばいるしいないと言えばいないしโอเค จะให้พูดว่ามีก็มีนะ ให้พูดว่าไม่มีซึ่งก็ไม่มีอ่ะ ใครพูดประโยคนี้ได้ถือว่า up skill และแรดไปในตัว สำหรับคำต่อไปที่อยากจะบอกกัน อันนี้ทุกคนอาจจะอยากพูด ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ あなたを愛してるฉันรักเธอ เอาจริงๆเนี่ย คนญี่ปุ่นก็ เออไม่ค่อยพูดนะ ประโยคนี้ เพราะว่ามันดูเหมือนแบบ ฉันรักเธอมันดูเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่และพร้อมที่จะแต่งงานกันเสมอ เพราะฉะนั้น เขาก็จะไม่ค่อยพูดคำว่าฉันรักเธอเท่าไหร่ แต่คนไทยใช่ไหมก็จะฉันรักเธอปกติ あなたคุณ 愛してるรัก ฉันรักเธอ ฉันรักคุณ มีคาราโอเกะให้ด้วยสำหรับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมานะคะ เน้นอยู่ตรงนี้คำช่วยโอ เราจะใช้คำช่วยโอนะ ไม่ใช่กะ ไม่ใช่วะนะคะ ใช้คำช่วยโอ โอเคไหม ฉันรักเธอあなたを愛してるあなたを愛してるโอเค อันต่อไป อันนี้คนญี่ปุ่นจะชอบใช้เยอะมาก คือฉันชอบคุณ อารมณ์แบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกน่ารักน่ารัก เขาจะใช้กันบ่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยใช้บอกว่ารักเธอแบบยังไงอะมันดูยิ่งใหญ่บอกแล้วว่ามันดูยิ่งใหญ่พร้อมจะแต่งงานあなたのことをことがいやことが好きですโอเคแปลว่า ฉันชอบคุณ ผมชอบคุณครับ ฉันชอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะあなたのことが好きですมีภาษาคาราโอเกะให้ข้างล่างนะคะあなたのことが好きですฉันชอบคุณค่ะ ผมชอบคุณครับ คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมานะคะ เน้นตรงนี้ ใช้คำช่วยกะนะ ใช้คำช่วยกะนะคะ ไม่ใช่วะไม่ใช่โอ ใช้คำช่วยกะนะคะ โอเค วันนี้ก็จะนำเสนอเพียงเท่านี้ เพราะว่าถ้าคลิปยาวคุณจะ forward ข้ามไปสำหรับคนที่ไม่ทัน pause แล้วก็ จดฝึกหรือหรือกลับไปดูใหม่ สี่ห้ารอบไม่ว่ากันนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะยาวเกินไป กลับมาดูคลิปต่อไปว่าก็จะเอาอะไรมานำเสนอเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นกากๆนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน บาย มาตาแน่。